ดิฉันอยากแกะบาร์บี้ค่ะ ก็ต้องแกะซะหน่อย ตั้งใจว่าจะเก็บไม่ครบบล็อกพี่จุ๋มคิดว่าหนูทำได้ไหม ถ้าหนูได้ตัวที่ชอบ หนูก็จะไม่เก็บครบบล็อก
แต่ถ้างานดีพี่ว่าเก็บครบบล็อก
<laughs>
เชื่อไหม
อ่ะ มาดูกันดูกันเอ้ย เออเออ Barbie girl เอา ฉันอยากได้ สีชมพูตัวนี้ บัลเล่นางเงือก แล้วก็ ก็สีชมพูบัลเล่เนาะบาร์บี้อุ้ย สามตัวถ้าได้สามตัวนี้คือจบเลยอุ้ยแต่ตัวนี้ก็สวยอะจึ้งอะ เรามาดูที่น้ำหนักกัน หนักๆน่าจะเป็นสีชมพูหน้ากล่องปะ หื
หืม
อุ้ยน้ำหนักมันไม่มีใครหนักเลยอะ
ไม่ดูกล่องมันไม่ดู
ไม่มีใครหนักเลยอะ
มีตัวอีกไหม
อันนี้หนักสุด
ไม่มีตัวให้ดูเลย อยู่ในกล่องเล็กหมดเลย
มา อันนี้มัน มัน โอ๊ย สม
หืม
น้องแก้มได้ตัวผิวสี ฉันว่าตัวนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนอยากได้เท่าไหร่ ไม่เห็นมีไหนหนักเลยน้ำหนักเขาเบาหมดเลย
น้ำหนักเท่ากัน
สงสัยหนูจะได้เก็บยกบล็อกแล้วมั้งเนี่ยอ่ะอันนี้อันนี้มีความบุบๆหน่อยๆ และตัวที่ได้ <gasps> ตัวสวยจุ๋ม
ตัวหน้ากล่องปะ
หน้ากล่องจ้า มีหมาด้วยนะจ๊ะ
นี่นะ เนี่ยหมาชมพูด้วย
นี่จ้า เลิศนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
อุ้ย
เฮ้ยว้าวมาก
อุ้ยสวยเนี่ย
สว ย
คนเก็บยกบล็อกนะ
คือ
คุณมาให้ดูหน่อย
เอ๊ะแปลกๆแล้วคนเก็บยกบล็อกเลยเหรอ
ให้ดูหน่อยได้ไหม
อ่ะ ต่อไป
ใช่
ตัวผิวสีตัวจริงสวยปะ
อุ้ยลามู อุ้ยขนลุกบุ๋ม
ผิวสีมา
อุ้ยสวย
เอาผิวสีก็สวย ไม่เกลือ ไม่เกลือไม่ยี
อุ้ยกัดสวยมาก
อ่ะอ่ะเขาก็สวยอยู่พี่จุ๋ม
ไหน สวยมีสไตล์อุ้ย
อ่ะ
มาบาร์บี้เลยเนี่ย
ต้องเก็บสีละ
อุ้ยเสื้อพี่ก็ไม่มีนะ
เอาวันนี้อันนี้ดูหนักหนัก
อุ้ย
สงสัยได้เก็บครบ ให้ไปยืนตู้น้องบายดีกว่า
เขามีกระเป๋าด้วยนะจ๊ะ
ตาม สีแดงคุณนายมาก
อุ้ยดูเป็นลีเซ่นะ
สีแดงคุณนายมาก
อุ้ยตัวผมแล้ว
วายสีแดงสวยมากเป็นคนแบบกำมะหยี่หมดเลยแม่เอาไงอะ
คุณจะไม่เก็บยกบล็อกได้ไงน่ารักหมดเลย
ตายละ สีแดงก็สวยว่ะพี่จุ๋มยังไงอะ
ไหน
เวอร์มาก
สวย
เอาละ สามตัวแล้วอะ เอาเรามาตั้งเรียงก่อน
เก็บสามตัวอันนี้ตอนงาน
อ่ะ ฉันเอาอีกหนึ่งตัว ฉันว่าทำไปทำไมฉันแกะหมด
เป็นเจ้าแม่มากเจ้าแม่แฟชั่น
และตัวนี้เป็น อุ้ย บาร์บี้ไฮเคน ตัวนี้แบบไฮเคน
โอ้เก็บ ตัวออกกำลังกายก็เป็นคุณบุ๋มเชือกดึงเนี่ย
อะ ไม่
น่ารัก
อันนี้หนักบน
บันเด้ก็น่ารัก
เฮ้ยหนูแกะเกินละสงสัยโอเคฉันเก็บหมดแปลกๆ
นางเงือกแล้วก็ผม ไม่ชอบอย่างเงี้ยคือดีไดเสื้อลายเนี่ย
นั่น จุ่มพูดทำไมอ่ะมันมาเลยอ่ะ
ฮะ
มันคือคุณลีเนาะตัวเนี้ยมันไม่ใช่บุ๋มเนาะ
ชุดออกกำลังกายนะ
เออ
ตัวตึงยังไม่ออก
คุณลีอ่ะ
เหมือนมาก
เป๊ะอ่ะลีมี ลีมี เป็นไอดอลพี่พี่ดูงานดิ
นี่ดูพี่ต้องบวมเห็นไหม
คือต้องเก็บเนาะ
เนี่ย
สรุปเก็บหมดไม่สนลูกใครเอาเก็บหมด
เลยขอดูผู้หญิงหน่อยสิ เหมือนมาก
อุ้ยนางเงือกมาแล้วสวยมาก
ชุดที่ออกกำลังกายอยู่บนระเบียงนะคุณผม
นางเงือก เดี๋ยวไปไว้ตู้ ว้าย
หรือคุณจะให้คุณผู้หญิงเป็นที่ระลึก
ไม่มีได้หรอ
นะ สวยมาก
ไม่มีได้หรอแม่ ก็ต้องซื้อแล้วป่ะ อันนี้ก็ลี
พี่ชอบอีผมตกตอนนะ
อันนี้ก็ลีจ้า ชาดัน ชาดัน ชาดันชาดันชาดันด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 า
ผมก็ยาวไปไหนเนี่ยสวยเนาะ
ก็ลีไง สองกล่องสุดท้ายไม่ได้ secret แล้วแหละตัวตึงๆออกหมดแล้ว
ผมเขาหน่อย
และเป็น และเป็น เป็น บัลเล่ ตายแล้วบัลเล่สวยมากเขาบอกว่าบัลเล่หมุนได้ไม่รู้จริงหรือเล่นเออหมุนได้จริงด้วยบัลเล่หมุนได้ เอาบัลเล่เสียบตรงนี้แต่เขาบอกว่าให้ระวังหน่อย แล้วก็หมุนที่ฐาน
เขาไม่ใช่บาร์บี้นี่คนนี้ใช่ไหม
อุ้ยบัลเล่หมุนได้จริง พัง เก็บก่อน
ใช่ไหมคุณบุ๋ม
สวย บาร์บี้หมดเลย
หมดเลยเหรอ แต่ละคอ
จุ่มมันคือบาร์บี้มันจะไม่ใช่บาร์บี้ได้ยังไงหน้ากล่องเขาเขียนว่าบาร์บี้
นึกว่าเพื่อนเขา
นี่เคนเคนเดินมานั่งละมาตามละ
นึกว่าเพื่อนเขา อีพวกตัวไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยนะ
และ สุดท้าย สุดท้ายต้องเป็นใคร
ใส่ชุดว่ายน้ำชุดออกกำลังกาย
ตัวนี้สวยคลาสสิก
เสื้อลาย
คลาสสิกอะ
ๆคือคุณจุ่มเนาะ
บุ๋ม
ฮะ
จุ๋ม จุ๋มไม่ใช่บุ๋มไม่ใช่แบบนี้นี่คือจุ๋มแต่งตัวเหมือนบาร์บี้อยู่นะตอนเนี้ยมายืนเร็วๆมายืนเร็วตอนนี้แต่งตัวสีเหมือนกันเร็วๆเอาก็ใส่เสื้อเหมือนกันไง
เราเหรอ ไม่เหมือน มันจะเหมือนได้ไงจุ่มใส่เสื้อ
นี่ไง เขามีแว่นของเขาด้วยนะก็ตามนี้ค่ะเก็บสองตัวไม่มีอยู่จริง มีแต่คำว่าเก็บบทไม่สนลูกใคร
หน้าตาลอยไป